เอาละครับทุกคนเราก็มาอยู่กับ Minecraft นะครับเรามาอยู่กับซีรีส์ใหม่กันนะครับคุณน้ำ
เย
เย้
อยู่กับ
้ ครับแล้วก็มาอยู่กับเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับยกเว้น
น้ำจราโจร
skin ครับเย่เย่
เราอยู่กับน้ำจราโจร
เอ้ย โหน้ำจะได้โจร เฮ้ยแต่เราไปเจอโจรแล้ว เห็นนั่นไหม นั่นไหมครับทุกคน ไอ้ skeleton นั่น เห็นเปล่า
เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น
ไป
ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นเดี๋ยวตายขึ้นมาทำไง
บุกบุกบุก ขอจะเล่า story ของผมก่อนนะครับผมคือแทง
เฮ้ยเอาแกะก่อน เอาแกะ
แทง
เอ๊ยไม่ใช่แกะดิคุณน้ำแข็งครับ
ส่วนน้ำเล่นอะไรครับ
จะได้เป็นธนูนะครับ แต่ตอนนี้ต้องใช้ดาบดีกว่า
ใช่
มีอะไรใช้อันนั้น
แล้วต้องพยายามเล่นแทงนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ยกำลังไปกำลังไปเอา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 
โอ้โฮ อึดจังวะ อึดจังวะตะวัน
มาใส่เกาะเนาะ
ตะวันผีหน่อย ถอยดีกว่าตะวัน
เฮ้ยเรามีโล่นะ
ไม่ใช่วันนี้ขอบใจ ได้ทำความเข้า ฮะ ตะวันทำความก้าวหน้าอะไร
เออไม่ใช่วันนี้ขอบใจอะไม่รู้เหมือนกัน เคโล โอเคไหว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  ไหวไหวไหวครับ อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเอ้ยเอ้ยเออเออใครยิง เฮ้ยน้ำหายไปไหนวะ
ต่อยตีกับซอมบี้
เออเขาลากมาให้อะ โอ้โหโหตายได้แบบ เจ้าทำอะไรเพื่อนข้า เจ้าทำอะไรนักธนูข้า ไอ้ธนูกากเอ้ยนั่น กองทัพที่เขาสู้มา รับนี่ไปซะ
ใส่เสื้อ ใส่เสื้อ
รับนี่ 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 คนอื่นอะ ดับเสื้อให้หน่อยเถอะ
อยากได้เสื้อ
โอ้ตก
กูน่าจะไม้ใต้น้ำ กูน่าจะไม้ใต้น้ำใส่
เทพเจ้าน้ำครับ ผมจะสู้กับเทพเจ้าแม็กได้ไหมครับ
นู้นที่พระเจ้าแม็กนอนอยู่ตรงนั้นน่ะ
วะ
One hour later.
เฮ้ยเอาละเรามารวมตัวกันแล้ว อะไรสมุดอะไร เฮ้ย มี เอฟ ซี ตามมาพี่น้ำ เดี๋ยวพี่เป็นนักธนูไม่ใช่เหรอ
ธนูไม่มีลูกกระสุน
เอาเอามาเอามา
ก็
ให้ละ
ส่วนข้างหลังอะ
มัน เอฟ ซี พี่ครับ ผมคือแท้งนะ เอาดิ ไปครับท่าน เฮ้ยกระเป๋าอย่างดีอ่ะ ทำอะไร สุบเขาเข้า
ข้างหน้าเห็นหมู่บ้านข้างหน้าไหม
แค่เนี้ย
เออ
ทำไมเมื่อกี้ไม่ว่ายมาเลยอ่ะ
ไม่จะไปใต้น้ำ
อ้าว
เฮ้ยตัวเราได้ที่ฟาร์มของแล้ว
เฮ้ยที่ปั๊มเหล็กเอ้ยไม่ใช่ นำก่อนเลย ตามมาแล้ว
เอาพี่เต้ไปกินได้ไหมระหว่างทาง
อ่าพี่ตี้เต็มตัวเลย
จะได้ชุ่ม จะได้ชุ่มคอ
จุ๊บจุ๋ม เฮ้ยระวังเป็นหวัดนะระวังเป็นหวัดนะ ระวังเป็นไข้นะระวังเป็นไข้ระวังเป็นไข้
ไอ้ที่ชน
เฮ้ยเล่นน่ะแย่งเล่นว่ะ
One hour later.
ครั้งที่แล้วเฮ้ยตะวัน
ฮะ
ไดโนเสาร์ปะหรือมังกร
ไหน นั่นมันอะฮะ ไม่ใช่ทั้งคู่อะ นิวอาร่า
เฮ้ยตะวัน กูมีนี่ด้วย
อะไร
เอา ไม่ใช่ skill ไม่ได้อะ
อ่าก็ยังไม่มีสมุด อ๋อโอ้ยอุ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 ้ย
ไอ้ตะวัน <laughs>
เจออัศวิน เขาคืออัศวิน วันนั้นยุ่งอยู่กับตัวเดียว
เฮ้ยผลักเขาลงถ้ำ
อ้าวมันหาย อุ้ยน้ำเข้าถ้ำน้ำเข้าถ้ำ
หมู่บ้านเนี่ยเสร็จกูแล้วกูว่า
โอ้ย <laughs> ยังใหญ่
เฮ้ย กูว่าไม่ใช่หมู่บ้านปกติตะวัน
เออเขาว่าไม่ใช่หมู่บ้านละเขาเฮ้ยไม่ใช่หมู่บ้านเลย
กูกูว่าไม่น่าใช่หมู่บ้าน แต่ของน่ารู้ดีว่ะ
เออ เออเออเออ เดินได้ไงบ้าง ฮะ เฮ้ยเฮ้ยทำงี้ได้ไงวะ ใช้ของจากคนที่อื่นบ้างอะ โอ้ยมันโดดไม่ได้นะ หมูมันโดดไม่ได้
เฮ้ย เฮ้ยตกใจหมด
มันก็เป็นหมู่บ้านแหละ แต่มันเหมือนจะมีโจรด้วย
แค่แค่คนในหมู่บ้านเป็นมิตรนิดหน่อย
แค่บางคน เรามากินหมูกัน
ก็คือหมูหน้ามันตัว แค่คนในหมู่บ้านเป็นมิตรแค่คนต้อนรับเราเป็นมิตร
โอ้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 ย โอ้ยไอหมู จะเป็นหมูย่างยังไง
เหมือนหมู่บ้านติดกับบ้านโจรเลยเฮีย
เฮ้ยเมื่อกี้ เดี๋ยวเจอระเบิดใช่ไหมหืม เอ้ยมันไม่ได้เป็นมิตรนี่ ว้าโอ้ยเขาปาระเบิดแรงเกินไป เฮ้ยน้ำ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  ตายแล้ว
เฮ้ยวันกด N up up skill ได้ กด N up เป็นสายต้องกดตัว
อ้าว
N ดู
น้ำจะไปใส่อะไรกันแน่
ธนู
โล่
กด
อ้าว เอาไง
เฮ้ยตวนที่วาร์ป
เอาไงอะน้ำ เอาไง
ไม่รู้ไม่รู้ แต่เขาปลดล็อกที่วาร์ปแล้วเด้อ
ล็อกไง ที่วับไหน
รู้ ตรงเขาดีไอ้ที่เราใช้ teleport กันอะใช้เวลหนึ่งเวลอะ
อ๋อ เราจะวับไปไหนก่อน
ชาวบ้านมึงแดกเนื้อซอมบี้เป็นอาหารแต่ว่าไอ้สัตว์
ไม่ไม่มันเรียกว่าผลงานเว้ย เช็ด
บ้านแต่ละคนโคตรบ่นเลยเฮีย
วะ บอกทิ้งของมาอีก เขาเป็นคนปาระเบิดเอง ไม่ต้องขอบคุณ เฮ้ยระเบิดหมดแล้วอะน้ำ
โทษโทษขอโทษขอโทษ
โอ้เพราะน้ำเลยอ่ะคนดู
ถือว่าอย่าเจอกันเลย
อ้าว โหนอนไปได้ไงเนี่ย
<chuckles>
โอ้
อยู่ได้ไงก่อน ถามมันอยู่ได้ไง
ไม่ทราบเหรอครับ เฮ้ยหมวกลวงเอ้ยหมวกเรืองแสงอุ้ย
วัน เอ้ย
นี่มัน
เอ้ย ไอเนี่ยพอไหว
ล่อได้ล่อล่อล่อ
กูนักทำลายใต้น้ำหนึ่ง
ไม่เป็นไร ผมเป็นแท้ง
นักทำลายใต้น้ำ
ไม่เป็นไรเพราะผมเป็นแท้ง
เฮ้ย
อะไรนะ
ที่อะไรจระเข้เหรอ
ทองแดงเหรอ ไม่เป็นไรเพราะผมเป็นแท้ง โอ้ยโคตรอึด อุ้ย น้ำแหล่งรวมอาหาร สวรรค์ของเชฟ ซุปอุ้ยซุป ผมก็หลบเก็บไว้เลยอ่ะ ก็จะไปบูชาเทพเจ้าแม็กอยู่แต่ไม่เอา
แม็กไม่ต้องการของแบบนั้นก็
โอ้โห สนุเต็มตัวเลย อยากให้น้ำเห็นน้ำมากเลยอ่ะเขาก็อยากเห็นครับอุ้ย
อะไร
คลิปนี้มีสีสันมากเลย เดี๋ยวเขาให้เอาเดี๋ยวเขาเอาไปให้ดู เฮ้ย
เฮ้ยตะวัน
ฮะ
ไอ้ creeper นี้ตะวันช่วยกูช่วยกู
ที่ไหน ที่ไหนที่ไหน
มันเอาจริงมันเอาจริง
ล่อมาล่อมา ล่อมาน้ำล่อมาเขา
เฮ้ยมันระเบิดมันระเบิด
ล่อมาเขา ล่อมาล่อมาใกล้ถึงยังเนี่ย
กำลังไปกำลังไป ตอนเขากำลังมาหาแล้วเขาล่อตีหนูโห ตอนมาทางครอบครัวโอ้ยมันปล่อยตัวเด็กมาด้วยมัน
ใช่ตัวเด็กโคตรน่ารำคาญอ่ะ
มันล่อครอบครัว กูล่อครอบครัวมาหาแล้วตะวัน
สิ่งน่ารำคาญของมันคือตัวเด็กเว้ย
เฮ้ยมันไม่มาแล้วตะวัน
อ่ะ น้ำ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 เฮ้ย สวยแล้วตกหลุม มันจะเป็นเหมือนเก่าไม่ได้นะเว้ย ไม่ได้นะ เขาลด damage ได้เขาลด damage ได้ ลด damage ลดแล้ว ลด damage แล้ว เฮ้ยฟังกับไอ้ตัวพวกนี้ได้เวลเยอะแฮะ ลด damage แล้วเว้ย มา ลด damage แล้วเว้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยถอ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 ยเฮ้ยอย่าดึง
ดูดมันดูดมันดูด
เฮ้ย
ตอนมันดับไข่ด้วย กูให้มันเกิดหรอกไอ้เหี้ย
เวล โอ้เลือดสี่สิบสามเลยเหรอ น้ำเนี่ย
บอกฮะ
กระโดดแบบเนี้ย
ไหน ไม่นะของเขาไม่มี ไปตวน เฮ้ย นี่อะไร
เฮ้ยอะไรเนี่ย
โอ้โฮ
<laughs>
มัน มันมีที่ลงถ้ำกับไอ้ตรงข้างหน้าที่เราจะไปอะ
โคตรโกงอะ
อะไรอะ
กระโดดอะ โอ้ยทำได้ไงเนี่ยเดี๋ยวบอกว่า
ได้เวลาปิ้งอาหารแล้ว ได้เวลาปิ้ง
สิ่งที่เขากิน มันเป็นเพราะสิ่งที่เขากินแล้วทำไมโกเลมมาเกิดแบบนั้นน่ะ
ลองลงตรงนี้ มันเป็นทางลงไปเลยอะ
ไหนวะ
เดี๋ยวกินข้าวก่อนครับ
ทุกคนครับแล้วก็ขอจบ อี พี นี้เพียงเท่านี้ก่อนนะ เจอกันใน อี พี หน้านะครับขอบคุณน้ำ
บ๊ายบาย
บาย